หัวใจของคุณและเขายังผูกพันกันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเลือกรูปภาพกันนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม ใบค่ะ ก็เลือกภาพที่รู้สึกว่ามีความผูกพันกับคุณมากที่สุดค่ะ สำหรับภาพที่หนึ่งนะคะ นั้นสื่อถึงความผูกพันที่ลึกซึ้ง แต่เป็นความผูกพันที่เงียบๆสงบเหมือนสายน้ำที่รอคอยอะไรบางอย่างอยู่ ความผูกพันของคุณทั้งสองคนเชื่อมโยงกันด้วยความคิดถึงและความผูกพัน แม้ว่าจะมีระยะห่างในความสัมพันธ์นะคะ แต่ตัวเขาเองยังคิดถึงคุณอยู่เสมอ เหมือนแสงจันทร์ที่กระทบอยู่บนผิวน้ำ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้บอกอะไรให้คุณได้รู้นะคะ แต่ว่าความผูกพันนั้นก็ยังคงอยู่ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณค่ะ ยังไม่จางหายไปไหนเลย ยังอยู่ที่นั่นเหมือนเดิมค่ะ มันเป็นการผูกพันแบบที่จิตใต้สำนึกของเราอ่ะยังผูกกันอยู่นะคะสำหรับรูปภาพที่สองค่ะ เปลวไฟในความมืด ภาพนี้นะคะมันสื่อถึงพลังงานที่ร้อนแรงค่ะ แต่ถูกกดทับไว้ด้วยความมืดที่อยู่รายล้อมข้างนอกค่ะ ด้านหน้าอาจจะเป็นคนที่กำลังยืนอยู่ที่ไกลๆ แต่ว่าแสงเทียนมันอยู่ใกล้เลยทำให้เรามองไม่เห็น ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความเข้มข้นมากนะคะ มันรวมกันไปหมดเลยค่ะ มีทั้งความรัก ความเจ็บปวด ความลังเลสงสัย แต่ความรักและความผูกพันของคุณทั้งสองคนยังอยู่ค่ะ เหมือนเปลวไฟที่มันไม่มีวันดับลง ถึงแม้ว่าจะมีเงาในใจหรือสิ่งที่คุณและเขายังพูดคุยอธิบายกันยังไม่หมด แต่พลังงานนั้นค่ะ ยังเชื่อมโยงและมีความรู้สึกถึงกันอย่างชัดเจน ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความผูกพันอย่างแรงกล้า และความทรงจำต่างๆ ที่ไม่มีวันจางหายไปกับกาลเวลา ภาพที่สามค่ะ เงาสะท้อนจากจักรวาล ภาพนี้สื่อถึงการเรียนรู้ ความเข้าใจ แล้วก็พลังงานจากจักรวาล หัวใจของทั้งคุณและเขานะคะ มีความผูกพันกันอยู่ในระดับที่ลึกมากนะคะ ไม่ใช่ความผูกพันของคนในโลกมนุษย์ปกติ แต่เป็นพันธสัญญาค่ะ ที่มีการผูกพันกันข้ามภพข้ามชาติ หากคุณทั้งคู่ยังอยู่ในเส้นทางของการเรียนรู้ เขาคือส่วนหนึ่งของบทเรียนของคุณค่ะ และพันธกิจทั้งสองคนที่จะต้องมาทำร่วมกัน และวันหนึ่งพลังงานเหล่านี้ค่ะ จะนำพาให้คุณและเขากลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วยสถานะใดก็ตาม เพราะความผูกพันในระดับนี้เป็นความผูกพันการข้ามภพข้ามชาตินะคะ แล้วก็มีภารกิจทางจิตวิญญาณร่วม คุณอาจจะเป็นคู่กรรม เป็นคู่แท้ หรือคู่ใดๆก็ตามค่ะ แต่เดี๋ยวมันจะได้วนกลับมาพบเจอกัน